ไมค์หมดหนี้วันนี้พบกับเรื่องราวของเธอที่ทำดีแต่กลับไม่ได้ดี
ทำไมอยู่ๆถึงไปเซ็นค้ำให้เขา
ก็เพราะว่าเขาน่ะมีลูกอ่อนออกมาพิการ
ความใจดีทำให้เธอต้องเป็นหนี้
พอนะเขาก็หายไป
หายไปทั้ง
ทั้งรถทั้งคนเลยจ้ะ
ครอบครัวเลย รถก็ไปด้วย
หนำซ้ำยังสูญเสียลูก
คือคนโต รถชนเสียชีวิต
จ้ะถูกรถ18 ล้อพ่วงอ่ะมันผ่าไฟแดงมา
ปัญหาคือว่าไปกับเพื่อนพอไปกับเพื่อน
ในรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนมียาเสพติด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไมค์หมดหนี้ครับ เวลาคนสู้ชีวิตหมดหนี้ในรายการของเราเราจะมีรอยยิ้มและคนที่แบกหนี้มาด้วยก็มีรอยยิ้มมีความสุขด้วยกันทั้งสองฝ่าย แม้แต่ผู้คนในสตูดิโอคนดูที่อยู่ที่บ้านก็พลอยมีความสุขไปด้วยเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนสู้ชีวิตหมดหนี้ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแชมป์2สมัยของเราป้าเจริญจากกรุงเทพมหานครครับ
ป้าเจริญแบกหนี้ที่ใช้มานานถึง 20 ปีมาบนเวทีแห่งนี้เพื่อความหวังที่จะหมดหนี้ให้ได้สักทีและด้วยเสียงร้องที่โดนใจกรรมการเธอจึงสามารถคว้าแชมป์มาได้2สมัยแต่วันนี้เธอจะยังคงรักษาแชมป์ได้หรือไม่
คุณผู้ชมครับเราอยู่กับแชมป์2สมัยป้าเจริญจากกรุงเทพมหานครอยู่แถวแถวศรีนครินทร์นะครับหนี้ธกส.ที่กู้มาลงทุนปลูกอ้อยเป็นหนี้ 52,008 บาทนะครับตอนนี้ลดหนี้ไปได้ 20,000 เหลือ 32,008 บาทนะครับเพลงที่ป้าเจริญจะมาร้องคือเพลง
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ใจอ่อนค่ะ
นั่นแน่ ฟังกับเขาด้วยเหรอครับ
ซ้อมได้3 วันนะคะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่รู้เหมือนกันซ้อม3วันเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรขอเชิญนะครับ
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอมาพำมาเพอแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว ผีเสื้อใจลายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน จึงไม่อาทรพิษความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอรักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนหล่อ น้ำตาฉันเออคลอยังไม่พอ ให้เธอเห็นใจ
โถ แหมดีใจที่เป็นอินเดียแดงเลย ไม่ธรรมดาเชิญอาจารย์เอครับผม
ไม่ธรรมดา
เฮ้ย อินเดียแดงของเขาคุณต้องหาใหม่
ครับ
ของเขาอินเดียแดงเอาไปแล้วคุณต้องเอาใหม่
ได้ไหมได้ไหมพอได้
ได้ได้ได้
เก่งมากอ่ะ เก่งแล้วกลายเป็นลงตัวไปเลยคือเขามีลูกคอที่
เป็นรุ่นโบราณนิดนึง
เป็นรุ่นโบราณนิดนึง แล้วก็มาบวกกับเนื้อเพลงเพลงนี้มันเลยทำให้เราเต็มอิ่มอย่างเช่นต้นฉบับเมื่อไรถึงพ่อ
เป็นเพลงสมัยใหม่
เขาแค่นี้ประมาณแค่นี้นะ
ฉันต้องรอให้ชินให้ชิน
ฉันต้องรอให้ชินแค่นี้เองแต่ป้าเจริญไม่ใช่ป้าเจริญเมื่อไรถึงพ่อ
ให้เธอโผบิน ให้ถึงพ่อ
ฉันต้องรอให้ชิน
รอให้ชิน
มาแบบคลื่นใหญ่เลยอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบหูส่งอารมณ์มาถึงพวกเราแบบ
หรือว่าจริงๆไม่ใช่หรอก
อะไรฮะ
แกสั่นขาแกปวด จริงๆแกร้องเมื่อไรถึงพอปกติอะแต่นี่มัน
อ๋อปวดพอดีปวดพอดี
โอ้
ปวดขาเมื่อไรถึงพอ เนี้ย ขาสั่นไง ใช่ไหมป้า
ไม่ใช่
มีส่วนค่ะ
มีส่วนมีส่วน
ปวดหลังปวดหลัง
โอ้โหเนอะ
น่ารักมากเลยครับขอให้โชคดีครับเพราะจังเลย
ขอบคุณครับ
ต้องชื่นชมว่าต้องเป็นคนที่ฟังเพลงละเอียดมากเป๊ะเลยดนตรีเขาแบบมายังไงจะหลอกเขาล่อยังไงก็แล้วแต่ฉันไม่สนน่ะฉันรอจังหวะที่มันส่งปังเมื่อไหร่ก็ใส่ทันทีแล้วนี่คือความมีสมาธิที่นิ่งมากอันนี้ต้องขอชื่นชมเลยอันนี้สุดยอดมากค่ะ
ยิ่งฟังป้าร้องเพลงนี้แล้วยิ่งรักป้าเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ร้องจะเป็นเพลงตัวเองไปเลยเนาะป้าดึงพวกเราเข้าไปอยู่ในมิติของป้าได้เลยหนูเชื่อมากหนูอินมากๆเลยนะกับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะทำได้ดีมากเลยค่ะป้าชื่นชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จสิ้นไปแล้วกับการทำหน้าที่ของป้าเจริญ แต่โอกาสหมดหนี้จะตกเป็นของเธอหรือไม่ ขึ้นอยู่กับป้าเรียม หญิงใจสู้คนนี้
วันนี้ผู้หญิงคนนี้มาในรายการไมค์หมดหนี้เข้ามาเพื่อบอกว่าจะแพ้หรือชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญ
จ้ะ
เรื่องสำคัญคือเขาจะได้เงิน 5,000 บาทไปลดหนี้ที่เขามี หนี้ที่เขาไม่ได้ก่อ
เรื่องราวชีวิตของป้าเรียมและหนี้สินที่ไม่ใช่ของตัวเองจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
ทำไมอยู่ๆถึงไปเซ็นค้ำให้เขา
ก็เพราะว่าเขาน่ะมีลูกอ่อนออกมาพิการ พอนะเขาก็หายไป
หายไปทั้ง
ทั้งรถทั้งคนเลยจ้ะ
ครอบครัวเลย ทางร้านเขาไม่ยอม
จ้ะ
ก็คือเขาก็มาแจ้งความมาแหละ
แจ้งความป้าก็ต้องไปติดอยู่ในเรือนจำ2 คืน